เข้าสู่เส้นชัยอันดับหนึ่งของ race ที่สองในรายการภูเก็ตคิงส์คัพรีกัตต้าครั้งที่ สามสิบเจ็ด พระราชินีไทยทรงนำทีมเรือใบวายุ เข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่งของ race ที่สองในการแข่งขันรายการภูเก็ตคิงส์คัพรีกัตต้าครั้งที่ สามสิบเจ็ด วันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามนาที สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จไปทรงร่วมการแข่งขันเรือใบนานาชาติ ภูเก็ตคิงส์คัพรีกัตต้าครั้งที่ สามสิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บียอนด์กะตะ ตำบลกะรน อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต โดยมีนายเควิน โรเบิร์ต วิสคราฟ ประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขัน พลเรือเอกสมประสงค์ นิลสมัย นายกสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ พร้อมคณะกรรมการจัดงาน นักกีฬาผู้บริหารเฝ้ารับเสด็จ จากนั้นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเรือรีโกน่า เอ็กซ์ หนึ่งร้อย เสด็จไปยังเรือใบหมายเลข ที เอช เอ เจ็ดสิบสอง เพื่อทรงเข้าร่วมการแข่งขันเรือใบประเภท ไอ อาร์ ซี Zero ในนามทีมวายุ โดยในวันนี้ทรงทำหน้าที่เป็น Navigator หรือผู้ควบคุมทิศทางเรือ โดยทรงมีพระปรีชาสามารถด้านการบินจึงทรงนำทำให้สามารถคำนวณทิศทางลมอันแปรเปลี่ยนในทะเลได้อย่างแม่นยำ อีกทั้งเมื่อปีที่แล้ว ยังทรงเคยศึกษาหลักสูตร Electronic Navigator for Racing Yachts ซึ่งในหลักสูตรประกอบด้วยการพยากรณ์ลมฟ้าอากาศ การใช้เครื่องมือ Navigator หน้าที่ของ Navigator สำหรับการแข่งขันกรังปรี และการวิเคราะห์ข้อมูลทางทิศทางลม จึงทรงสามารถพยากรณ์ทิศทางลมให้มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น เพื่อทรงนำเรือไปในทิศทางและเป้าหมายที่กำหนดได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัย เก็บคะแนนใน race ที่สอง มีเรือทั้งหมด สาม ลำ จาก สอง ประเทศคือ ประเทศไทยและประเทศออสเตรเลีย เข้าร่วมแข่งขันซึ่งเรือใบประเภทนี้ ถือเป็นเรือขนาดใหญ่ที่สุดที่ใช้ในการแข่งขันระดับนานาชาติ ต้องอาศัยทักษะขั้นสูงของลูกเรือในการบังคับเรือให้เข้ากับสภาพลมและคลื่นที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา สำหรับผลการแข่งขันของ race ที่สอง ทีมเรือใบวายุ ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงร่วมแข่งขันด้วย ทำคะแนนเป็นอันดับหนึ่ง อันเน้นย้ำถึงจิตวิญญาณแห่งการแข่งขันอันเข้มแข็ง และพระราชปณิธานในการสืบสานกีฬาเรือใบของไทย ส่งเสริมแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬาเรือใบรุ่นใหม่ การแข่งขันภูเก็ตคิงส์คัพรีแกตต้าครั้งที่ สามสิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีเรือเข้าแข่งขันจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ลำ ประกอบด้วยเรือริกกี้ เรือเล็ก เจ็ดสิบหก ลำ เรือ เอส วี สิบสี่ เรือคนพิการ หก ลำ และเรือคิวโบ๊ท เรือใหญ่ สามสิบแปด ลำ มีเรือเข้าแข่งขันทั้งหมด สามร้อยหกสิบห้า คน มีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด สามร้อยหกสิบห้า คนจาก สิบ กว่าประเทศ อาทิ ออสเตรเลีย ญี่ปุ่น สวีเดน เบลเยียม จีน เยอรมนี สิงคโปร์ มาเลเซีย ฝรั่งเศส เป็นต้น ซึ่งการแข่งขันจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบแปด จนถึงวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หาดกะตะ ตำบลกะรน อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต จะเห็นได้ว่าไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่ใช่เป็นการแข่งขัน อ่า เล็กๆเลย เป็นเรือขนาดที่ใหญ่ แล้วก็พระปรีชาสามารถนั่นคือ ถ้าเป็นคนทั่วไปเราจะไม่ทราบว่า อ่า การแข่งเรือใบนั้นต้องทำอย่างไรบ้าง แต่พระองค์ท่านเป็น เรียกว่า Navigator นั่นคือนำทิศทางว่าจะให้เรือไปทางไหน ซึ่งมีความสำคัญมากๆเลยนะคะว่า อ่า เรือจะชนะหรือแพ้ก็อยู่ที่คนนำทางนี่เอง เพราะว่าการแข่งขันนั้นในท้องทะเลนั้น ลมจะเปลี่ยนทิศทางความแรงความเบาของลมเปลี่ยนได้ตลอดเวลา นั่นคือเป็นพระปรีชาสามารถ แล้วก็ไม่ใช่ทรงจะเพิ่งแข่งขัน แล้วก็พระองค์ท่านก็จะทรงทำมาตลอดเวลา ก่อนหน้านี้จะมีเรือใบที่ อ่า พระมหากษัตริย์ไทยคือรัชกาลที่เก้าท่านทรงได้แข่ง แล้วก็กีฬาซีเกม ครั้งนี้ก็ เป็นอะไรที่ อ่า เรียกว่าสมัยก่อนนั้น พระ พระรัชกาลที่เก้า พระองค์ท่านก็ได้ทรงแข่งนะ แล้วก็เป็น เป็นประธานเนาะ เป็นคนก่อตั้งกีฬาซีเกมนั่นเอง แต่อันนี้นะเป็นการแข่งที่ระดับนานาชาติเลยนะ คือเยอะมากนะคะ มีคนแข่งทั้งหมด สามร้อยหกสิบห้า คนนี่ เอ่อ เรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลำเลยนะ เยอะมาก แล้วก็สามารถที่จะเข้าเป็นอันดับหนึ่งใน เรียกว่าในการแข่งขันเรือลำใหญ่อันนี้ แล้วก็ประเทศที่แข่งขันเนี่ย ก็เป็นประเทศใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อย่างเช่นออสเตรเลียอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นอะไรที่เขาเรียกว่า คนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆนะ แล้วก็พระองค์ ทรงเป็นพระราชินีนักกีฬา แล้วก็เป็นนักบินด้วยก็ว่าได้เลยนะ เรียกว่า ทุกคนที่มองเห็นพระปรีชาสามารถตรงนี้ก็ชื่นชมนะ แล้วก็ คนไทยก็ภูมิใจนะว่าพระองค์ก็สร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทย แม้จะอยู่ ในจุดที่ไม่ได้เป็น บุคคลทั่วไปที่จะแบบมาเล่นกีฬาอย่างเงี้ย แต่พระองค์ก็ยังทรงแบ่งเวลาตรงนั้น แล้วก็ฝึกซ้อมอย่างหนักนะคะ แล้วก็การแข่งขัน เพราะว่าเรือใบมันจะต้องแข่งเป็นทีมนะคะ ต้องมีเวลาฝึกซ้อม แล้วก็ครั้งนี้พระองค์ท่านเนี่ย เป็นผู้นำทางเลยนะ แล้วก็ทรงแบบเขาเรียกว่าพระปรีชาสามารถมากๆ ประกอบกันหลายอย่างแม้กระทั่งพระองค์ก็ทรงเป็นนักบินด้วย เพราะฉะนั้นการนำทางเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆ ในการแข่งเรือใบระดับนี้เลยนะ แล้วก็ยังมีคลิปนะ คลิปสั้นๆของประชาชนนะที่ตามเสด็จไปเฝ้าให้กำลังใจก่อนที่พระองค์จะทรงการฝึกซ้อมนะคะ ก็จะมีเอามาฝากนะ เป็นคลิปสั้นๆ ก็ อาจจะเป็นแบบว่าประชาชนที่จะตามเสด็จในการที่จะทรงเรือใบนะ แล้วก็พระองค์ท่านก็ ทักทายด้วยนะ น้ำเสียงน่ารักมากๆ เป็นกันเองมากๆ และใครที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะ ก็หรือจังหวัดใกล้เคียงนะ หรือใครก็แล้วแต่ที่สามารถที่จะไปร่วมให้กำลังใจนะในการแข่งขันก็จะมี จัดการแข่งขันขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนแล้วจนถึง หก ธันวาคมนี้นะ ที่หาดกระตะ ตำบลกะรน อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะคะ อำเภอเมืองภูเก็ต แล้วก็ มา มาดูคลิปสั้นๆที่ประชาชนนะคะตามรับเสด็จ เป็นกำลังใจให้พระองค์ท่านนะ ก็ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ถึงนี่เลยเหรอคะ
นิดนึงนะคะได้หรือเปล่าเคยให้พระองค์หลายปี
จำได้ค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
จำได้ค่ะ
โอ้ยกี่ปีแล้วจำได้แล้ว
มีเหลืองแน่ๆม่วงด้วยเนาะม่วงด้วยค่ะอันนี้ม่วงเข้ม
โอ้ต้องสะสมอันนี้มาเราจะถวายให้กำลังใจเหมือนเดิม
ค่ะ
ถึงแม้จะไปแค่ปักกิ่งวันนี้มาพัทยา
นี่มากิ่งแล้วมาพัทยาด้วยค่ะขอบคุณนะคะ
พัทยาได้เลย ค่ะเขา
นะคะค่ะ
พรุ่งนี้ก็จะพรุ่งนี้ก็มาค่ะพรุ่งนี้ก็มาพรุ่งนี้ค้างนี่เลยค่ะ
โอ้ขอบคุณนะคะ
ค้างนี่เลยค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะน้ำส่งเน็ตแม่นะคะ
ขอบคุณ ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ จำได้เลย
ได้